สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตหลังจากเราทำใบชุดแรกได้แล้ว ใบแขนงนี่ก็มันสีเขียวเข้มนะครับพี่น้อง แขนงมันสีเขียวเข้ม ถ้าเฮาเอาไว้นี่เฮาก็สิฉีดพ่นยาลำบากครับ เพราะว่ามันหนานะครับ ส่องบ่สอด เฮาก็สิมาแต่งแขนง เฮาแต่งตอนมันแก่เลยครับพี่น้อง แขนงเฮาจะไปแต่งตอนมันอ่อนๆ ตอนยอดออกมาแดงๆ เฮาบ่แต่งครับ ให้มันดึงอาหารก่อน ให้มันดึงอาหาร ดึงอาหารมาเลี้ยงท้องกิ่ง ให้กิ่งเฮาใหญ่ กิ่งใหญ่ กิ่งสมบูรณ์ครับ นี่แหละ เฮาก็สิแต่ง เพราะว่าเฮาบ่แต่งก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเฮาพ่นยายาก กว่าสิได้ดอกก็เพิ่งจะปลายเดือนสิงหาครับ กันยา ตุลา พฤศจิกา เหลืออีก 2-3 เดือนครับ ก็สิได้อีก ก็สิเฮ็ดอีกชุดหนึ่งครับ เฮ็ดใบอีกชุดหนึ่งครับ นี่ชุดแรกเลยครับพี่น้อง นี่ชุดแรกก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับชุดแรก ชุดแรก ตัวนี้ต่อไปมันก็สิร่วงเลยครับ มันมีราใบติดครับ ต่อไปมันก็สิร่วง นี่ครับ ต้นนี่ก็แต่งไว้แล้วครับ เฮาแต่ง เฮาสิไล่แต่งไปประมาณ 4-5 มื้อให้เสร็จครับ นี่แหละ แต่งเวลาเฮาฉีดพ่นมันก็ง่ายครับ ถ้าเฮามันส่องบ่สอด ใบหลาย แมลงก็สิไปพ่น ไปจับเกาะอยู่ข้างในครับ เพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยจักจั่นครับ เฮาแต่งโล่งๆ แบบนี้ครับ การแต่งนี่เฮาบ่ได้ตัดออกจำเด้อครับพี่น้อง เฮาแต่งนี่ แต่งกิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิแต่ง เฮาใส่กรรไกรแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ เราสิบ่ตัดจำนะครับพี่น้อง แต่งนี่ เอาไว้ประมาณเซนหนึ่งครับ นี่แบบนี้ครับ เราบ่ต้องตัดจำครับ ถ้าพูดถึงตอนเฮาสิเอาดอกครับ ถ้าเฮาแต่งแบบนี้ ดอก ตาดอกสิออกใต้นี่นะครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องตัดจำนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่เด้อครับ นี่ครับ แต่งประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราสิแต่งแบบนี้ บ่แต่งบ่ได้เด้อครับ นี่แมลงมันสิซ่อนอยู่ในนี้ครับ ยิ่งเฮาพ่น ถ้าพ่นบ่ละเอียดครับ การพ่นแมลงนี่ พ่นเข้าบ่ถึงนี่ ยอดก็สิบ่มีครับ นี่ เห็นบ่ครับ เขาพ่นเข้าบ่ถึงมันหนา พ่นเข้าบ่ถึงมันหนาครับพี่น้อง นี่แหละ มันหนาแล้วพ่นบ่ถึงแมลงก็สิมีครับ พวกเพลี้ยหลายๆ อย่างครับ นี่ นี่ สิประมาณนี้ครับ นี่ พ่นแต่งครับ นี่ครับ เขาหนีบจ่งไว้ประมาณเซนหนึ่งครับ นี่ครับ บานต่อไปมันก็สิออกดอกนำนี้นะครับ พูดถึงตอนเฮาเอาดอกนะครับ เปรียบเทียบ ตอนนี้เฮาบ่ได้เอาดอก เฮาก็แต่งซื่อๆ ครับ แต่งอีกหน่อยประมาณ เฮาดึงยอดรอบสองมันก็สิออกแล้วครับ แขนงครับ ถ้าเฮาบ่แต่งมันก็สิฉีดพ่นยาบ่ได้ครับ เปลืองนำครับ นี่ หนึ่ง เปลืองยาครับ นี่ครับ หนึ่ง เปลืองยา สอง ใบมันก็แก่แล้ว ถ้าแม่นเฮาเอาดอกนี่ก็สิพอดีเลยครับ นี่ บานตัวนี้มันเป็นใบชุดแรก และแขนงชุดแรกครับพี่น้อง นี่มันส่องบ่ถึงข้างบนครับ มันส่องบ่สอดครับ ถ้าเฮาแต่งแล้วมันสิโล่ง พ่นง่ายครับ ฉีดเข้าใต้ท้องกิ่งก็ง่ายครับ นี่ครับ ถ้าเราแต่งเสร็จมันก็สิโล่งแบบนี้ครับพี่น้อง นี่โล่งแบบนี้ละ โล่งแบบนี้ นี่ครับ นี่ก็แต่งออก ใส่กรรไกรก็ได้ ใส่มีดปาดก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าให้ดีกรรไกรง่ายดีครับ เพราะว่าขึ้นไปเทิง ขึ้นไปข้างบนแล้วมันสิแต่งง่ายครับนี่ นี่ครับพี่น้อง แต่งประมาณนี้ครับ นี่ แต่งแล้วมันสิโล่งโปร่ง ฉีดยาก็ง่าย เข้าลำต้น บานนี้เฮ็ดใบชุดสอง แขนงก็สิมาเด้ครับพี่น้อง แขนงม้วนนี่ออกมาอีกครับนี่ นี่ แขนงม้วนนี่ เฮาแต่งไปแล้วนี่ ถ้าเฮาถอยน้ำ หยุดน้ำ อากาศกระทบหนาวเนี่ย นี่ดอกสิออกเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดใบสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่นะครับ ใบเฮาเฮ็ดสมบูรณ์ครับ ฉีดแคลเซียมโบรอนทางใบครับ แคลเซียมโบรอน อะมิโนโปรตีน สาหร่ายคอแก้วนี่นะครับพี่น้อง ฉีดครับ ฉีดใบสม นี่คือชุดแรกเลยครับ ใบชุดแรกครับ ใบชุดแรกครับ กะสิบ่เต็มที่ปานใดหรอกครับพี่น้อง นี่เห็นใบชุดแรก กะสิส่ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มันเอาแมลงบ่อยู่ครับ ช่วงก่อนเข้าพรรษานะครับ ฝนตกเร่งครับ มาคุมยอดได้รอบนี้ครับ ทำใบชุดแรก ชุดสองกะ ชุดสองนี่ ถ้าใบม่วนนี่เข้ม เฮาก็สิดึงยอดอีก ใส่เป็นอินทรีย์เคมีครับ 933 ก็ได้ครับ 933 หรือว่า 1236 ก็ได้ครับ สามารถใส่ได้ครับ อินทรีย์เคมี หรือซั่นกะดึงยอดครับ ชุดสอง 2577 ก็ได้ครับ สูตรอยู่สวนนี่ครับ นี่แหละครับ สลับกันไปสลับกันมาครับ 2577 หรือ 1236 ก็ได้ครับ ดึงยอด สามารถใส่ได้ ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีก็ 1236 หรือว่า 933 ครับ ถ้าเป็นเคมีล้วนๆ ก็ 2577 ครับ ดึงยอด เฮาดึงช่วงยอดแดง เฮาต้องใส่เลยครับ ใส่ปุ๋ยยอดแดง ยอดเป็นออกมาแดงๆ นี่ครับ ต้นนี้ใบกำลังเข้ม อีกประมาณสิ้นเดือนนี่ก็สิเข้มนะครับ พี่น้อง นี่ สิ้นเดือนก็สิเข้ม เข้มแล้ว เฮาก็ต้องรักษายอดต่อไปให้ได้ นี่แหละครับ ตัวนี้สำคัญต่อไปครับ คือเฮาเฮ็ดใบชุดแรกสมบูรณ์ กะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ ถ้าเฮ็ดใบชุดแรกบ่ได้นี่ลำบากเลยครับ เกิดชุดสองมานี่ฝนตก ช่วงออกปี ออกยอดแดงๆ ครับ ฝนตกอยู่ 2 มื้อ 3 มื้อ เอาไม่อยู่ก็เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง นี่แหละ คือชุดแรกนี่ พยายามรักษาแมลงเพลี้ยจักจั่นให้ได้ครับ ไม่ต้องไปรอถึงฉีดถึง 7 วันนะครับ เอาไม่อยู่ เอา 5 วัน 4 วันจัดเลยครับ เอาให้อยู่ ถ้าเอาอยู่แล้วครับ มันก็สิง่ายครับ ถ้าเอาบ่อยู่มันลำบากครับ นี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิแต่งไปสิแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่กรรไกรมันสิหนีบง่ายครับ กรรไกรมันสิหนีบง่าย ตัวนี้เฮาหนีบแล้วบ่ได้ทาดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิถามมาทายาบ่ บ่ต้องครับ อย่างน้อยเราก็ฉีดยากันเชื้อราอยู่แล้ว บ่ต้องทาครับ เราฉีดยากันเชื้อราเข้าลำต้น เข้ากิ่งแขนงอยู่แล้วครับพี่น้องนี่ <coughs> นี่ตัวนี้แก่แล้วครับ มันก็เข้มแล้วครับ ที่จริงมันก็สามารถเอาไว้ได้ แต่ว่ามันหนาเกินไปครับ แมลง เฮาสิรักษาแมลงบ่ได้นี่ มันเริ่มบินเลยนะครับ นี่ มันทึบจังซี่ มันฉีดพ่นยากครับ ถ้าโล่งๆ มันก็สิออกมาอีกครับ แขนง ดึงอาหาร แต่งประมาณสองรอบ เอาดอกแล้วครับพี่น้อง แขนง แต่ว่าให้แขนงนี่ให้มันแก่ก่อนนะครับพี่น้อง ให้ใบมันแก่เขียวเข้มก่อน เฮาแต่ง ช่วงยอดแดงๆ เฮาบ่ต้องแต่งครับพี่น้อง ให้ดีดีก็แต่งพร้อมกันนี่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็โยงเชือกไปครับ เมื่อวานนี่ครับ โยงเชือกเส้นใหญ่เส้นขาวครับ <coughs> บ่โยงบ่ได้เลยครับ ช่วงนี้ ทุเรียนใบมันเฟี้ย ใบมันเฟี้ย เกิดลมมาขาดลงเลยครับพี่น้อง นี่ละ แต่งให้โล่งนะครับพี่น้อง ถ้าแต่งบ่โล่ง มันก็สิพ่นยายาก นี่เห็นบ่ครับ นี่หนาเด้ครับ พ่นหนา เฮาก็แต่งกันไปเรื่อยๆ แล้วครับพี่น้อง บาดอีกรอบต่อไปมันก็ออกอีกครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง เฮาก็รักษาแมลงให้คือเก่าครับ ตัวนี้เป็นตัวดึงอาหารครับ ดึงอาหารเข้ามาใต้ท้องกิ่ง แต่งออก ใบมันแก่เฮาก็แต่งออก บาดต่อไปชุดสองออกมานี่ก็สิหนาอีกเด้อครับพี่น้อง นี่ตอนเฮาแต่งโล่งๆ เด้อนะครับพี่น้อง บาดตอนนี้หนาแหละครับพี่น้อง เทคนิคดีๆก็มาฝากพี่น้องนี่แหละครับ เทคนิคดีๆ แต่งกิ่ง แต่งแขนงครับ แต่งเพื่อเราจะพ่นยาง่าย ลดการใช้ยาลง อาจสิพ่นเคยพ่นอยู่400 ลิตร อาจสิเหลืออยู่ประมาณ300 ลิตรจังซี่ก็ประหยัดไปอีก100 ลิตรจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ ถ้าโล่งๆที่เขาก็พ่นก็บ่เปลืองครับ เพราะว่าใบเขามันแก่แล้วแขนงแก่แล้ว แต่งแบบนี้ครับ ให้โล่ง ก็พ่นง่ายครับ เดี๋ยวแขนงก็ออกครับอีกครับ เขารักษาแขนง กระยอดแดงๆรักษาเพียให้ได้ครับ ถึงมันสิออกมาเขาต้องฉีดพ่น รักษา ถ้าเขารักษาข้างในบ่ได้มันก็สิลามไปกินข้างนอกนำเลยครับพวกแมลง มันสิอยู่หม่องเป็น สะสมมาแมลงครับ นี่เอาพ่นบ่ถึงนี่ เอาออกครับพี่น้อง ขอให้ใบแก่ชุดแรกครับแขนงชุดแรกแต่งออก ครับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตเกี่ยวกับแต่งแขนงนะครับพี่น้อง บ่ต้องตัด จำมิดครับ จงตัดเพื่อไว้ประมาณ1 เซนครับ ครับคลิปนี้ก็จะขอจบไปซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม ทางเกษตรทฤษฎีใหม่ครับผม